ท่านผู้ชมครับคณะรัฐมนตรีเห็นชอบแผนปฏิบัติการแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดของปลาหมอคางดำปี 67 ถึง 70 ครับ เมื่อวันที่ 20 สิงหาคม 2567 ที่ผ่านมาคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบแผนปฏิบัติการแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดของปลาหมอคางดำ พ.ศ. 2567 ถึง 2570 ซึ่งทางด้านของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นผู้เสนอนะครับ ประกอบไปด้วย 7 มาตรการหลัก 1. ควบคุมกำจัดและลดประชากรปลาหมอคางดำ ดำเนินการกำจัดปลาหมอคางดำจากแหล่งน้ำไม่น้อยกว่า 5,000 ตัน พร้อมกับส่งเสริมการใช้ประโยชน์จากปลาหมอคางดำ โดยได้รับงบประมาณ 100 ล้านบาท 2. ฟื้นฟูความหลากหลายทางชีวภาพ ดำเนินการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำพื้นถิ่นไม่น้อยกว่า 20 ล้านตัว เพื่อฟื้นฟูแหล่งน้ำที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาด 3. สร้างเครือข่ายความร่วมมือในพื้นที่ ร่วมมือกับทุกภาคส่วนในการรับมือการแพร่ระบาด 4. ประชาสัมพันธ์และสร้างความตระหนักรู้ สร้างความเข้าใจให้กับประชาชน รับทราบถึงผลกระทบจากการแพร่ระบาด 5. วิจัยเทคโนโลยีและนวัตกรรม พัฒนางานวิจัยและนวัตกรรมเพื่อแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาด 6. ฟื้นฟูระบบนิเวศ ฟื้นฟูแหล่งอาศัยของสัตว์น้ำพื้นถิ่นไม่น้อยกว่า 16 แห่ง และ 7. การกำจัดปลาหมอคางดำในแหล่งน้ำธรรมชาติ โดยปล่อยปลาผู้ล่าตามความเหมาะสมนะครับ โดยมาตรการเหล่านี้ก็จะดำเนินการในระยะเวลาเดือนกรกฎาคม 2567 ถึงเดือนกันยายน 2570 ด้วยงบประมาณ 450 ล้านบาท โดยมีเป้าหมายในการปกป้องและฟื้นฟูระบบนิเวศ รวมถึงการรักษาความหลากหลายทางชีวภาพในแหล่งน้ำธรรมชาติ นอกจากนี้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ยังได้ประกาศชนิดสัตว์น้ำที่ห้ามมีไว้ในครอบครอง เพื่อการป้องกันการแพร่ระบาดของปลาหมอคางดำในพื้นที่ 19 จังหวัดที่มีการแพร่ระบาด โดยมีมาตรการควบคุมการเคลื่อนย้ายปลาหมอคางดำที่ไม่มีชีวิต ถูกแช่เย็น และการจัดซื้อปลาหมอคางดำเพื่อใช้ประโยชน์ในการผลิตน้ำหมักชีวภาพ ปัจจุบันกรมประมงได้จัดตั้งจุดรับซื้อปลาหมอคางดำราคากิโลกรัมละ 15 บาท และดำเนินการผลิตน้ำหมักชีวภาพจากปลาหมอคางดำมีเป้าหมายการรับซื้อ 600,000 กิโลกรัมภายในเดือนสิงหาคม 2567 นอกจากนี้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ยังได้ออกประกาศห้ามการมีปลาหมอคางดำไว้ในครอบครองนอกพื้นที่การแพร่ระบาดที่กำหนด รวมถึงการเคลื่อนย้ายปลาที่ผ่านการแปรรูปเบื้องต้น เพื่อป้องกันการแพร่กระจายของปลาหมอคางดำไปยังพื้นที่อื่น ซึ่งปัจจุบันพบการแพร่ระบาดของปลาหมอคางดำในหลายจังหวัดเช่น จันทบุรี ระยอง และสมุทรสาคร ซึ่งทำให้มีการดำเนินการควบคุมและกำจัดอย่างเข้มงวด นอกจากนี้กรมประมงยังได้เสนอให้มีการแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดของปลาหมอคางดำเป็นวาระแห่งชาติ เพื่อรับรองการดำเนินการในระยะยาว ในการควบคุมการแพร่ระบาดและฟื้นฟูระบบนิเวศ สำหรับการแก้ในระยะยาวกรมประมงเตรียมร่างกฎหมายลำดับรอง เพื่อควบคุมดูแลสัตว์น้ำต่างถิ่น รวมถึงการขึ้นบัญชีปลาหมอคางดำเป็นสัตว์น้ำที่ห้ามนำเข้าโดยเด็ดขาด พร้อมกำหนดบทลงโทษอย่างเข้มงวด หากพบการกระทำความผิดครับ